สวัสดีครับทุกคน แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะ โอ้เล่นเสียงอย่างนี้เหรอ โอ้ย เสียงกล้อง ถ้าเราเอาใส่หมด เมื่อกี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ตอนที่เราจะใส่คิ้วมันหายอ่ะ นี่มี sky อะไรอ่ะทำไมนี่มันคล้ายๆตรง sprunki ปกติเลยนะ เอ๊ะ อ๋อ Oh my god นี่มันโอซีเหรอ มินิเกร มันโคตรมัน ถ้าเราใส่ sky เข้าไปล่ะ เอ้ย มันมีอันนี้ขึ้นมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ เอ้ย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 อุ้ย เอ้ย มาจากไหนอะเสียงเนี้ย เสียงเดปเปอร์ เดี๋ยวขอดูตัวเองก่อนเด้อ เฮ้ย ฉันลืมไป ผมลืมไปว่าเดปเปอร์ตัวนี้มันคล้ายๆ sprunki นะ ผมเคยเห็นจัง เราใส่ sky เข้าไปมันจะมีอันนี้ขึ้นมาด้วยอ่ะ เนี่ย รูปภาพ sky เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย คันนี้มือปืนด้วย ตัดคลิปแป๊บ เดี๋ยวผมขอจะไป horror แล้วเด้อ แบล็กไม่มีเสียง ไป โห อันนี้อะไร เอ๊ะ อ๋อ เพจ 1 อ๋อ อันนี้เขาย้อนกลับมา โหมด horror ดีกว่า โอ้ย <laughs> ปิดเสียงขอโทษ และ เฮ้ยเจ้าของคอปเปอร์ นี่มันผีเป็ดสกายอะ สกายมีดวงกันด้วยอะ โคตรมัน ทำไมมิสเตอร์ซัน เสียงเหมือน sprunki ทำไมเสียงมันเหมือน sprunki ปกติแต่อันนี้เร็วกว่า เฮ้ยเวนด้า ทำไมเสียงมันคล้ายๆโลกของไคมอนหรือว่าเป็นคนเดียวที่สร้าง <laughs> พิงกี้น้ำตาไหล นี่อะไร เจ้าของเกม อันนี้ sky but normal อ๋อ ไก่ปกติ โลโลเก่าใช่ไหม เวนด้า มิสเตอร์ซัน เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย ไม่ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะเกลอรี่ เมื่อกี้ผมเห็นเดอร์เบิลโอ้ นี่ไง ทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็น มันเขาเอามา จากสปังกิตใช่ไหม นี่กับเล่นกันต่อ เอ๊ะ ทำไมแบล็กมันดูหน้าตาโกรธๆ แพนเนอร์ถือปืนด้วยเหรอ นี่เลย โอ้โหทุกตัวไม่ได้กลายเป็นปีศาจนะแต่ กายกลายเป็นปีศาจฆ่าทุกคน เอ๊ะ ไม่ใช่โอ้ ผมโคตรเข้ากันอะ ในผมขอลองใช้สกายกับโอเลนก่อนสิ เข้านะ อันนี้มันมาก อุ้ยเข้ากันจริงๆ อันนี้ไม่เข้ามันเร็วเกินเอ้า อุ้ย สกายโคตรน่ากลัว เอ้ยทำไมหน้าแหกเหมือนโลกในไซมอนเลย ไม่ค่อยเข้า เหมือนด้านที่กรีดดัง เข้ากันอะแต่ทำไมเจวินหน้าคล้ายๆโอ้ย ทำไมหน้าคล้ายๆไซมอนไซมอนจะอ้าปากกว้างกว่า โอ้โห ขนาดเจวินก็ยังไม่รอดโดนไซกายฆ่า โอ้ใครโดนดักกว่าเพื่อนอะ เดี๋ยวผมเอามาให้ เอาสกายมาไว้ตรงกลาง แคนเนอร์ไม่โดน เดี๋ยวพ่อโดนหนักนะโดนหนักอยู่ กาโหนดนี้หัวหายไปเลย ได้ ไม่ใช่เกรไม่ใช่ ท่านบอททำไมแวนด้าดูไม่เหมือนกัน ฉันนี่เป็นปีศาจเลยนะ แวนด้าโดนหนักมาก เดี๋ยวน้ำตาไหลเลย มีมอสอะไรให้ผมขออีกไหมทุกคน ผมชอบสกายสีสันอะ เอ้ยผมสังเกตด้วยนะว่า เลดี้อะเขาผูกเสียบด้วยอะ เสียบน่ะ อ๋อสกายเขาแก้แค้นแวนด้าใช่ไหม ทุกคนครับสกายเขาแก้แค้นแวนด้าเนาะ เนี่ย ผมจะเอาหาตัวที่รอดก่อน ตัวที่รอด รอดแค่นี้ต่อ สามตัวอ๋อสี่ตัวเนาะ รอดสี่ตัวเนาะ เอ๊ะกูเรก็รอดอยู่นี่นะ 1 2 3 4 5 6รอดหกตัว เอ้ยไม่ใช่ รอดห้าตัวสิ มันบอดยังไม่เก่ง เฮ้ย มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์รอดหกตัว